สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าการถ่ายรูปพื้นฐานง่ายๆนะครับ ก็คือสังเกตม้าตัวนี้ไหมครับนี่ครับ โดยปกตินะครับกล้องเดิมๆจาก Samsung นะครับ เดี๋ยวจะรีเซ็ตใหม่เลยนะ ตั้งค่านะครับ เข้าไปล่างสุดนะครับ ตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งค่าใหม่ นี่ครับ ตอนนี้เราตั้งค่าใหม่นะครับ สังเกตไหมครับ รูปม้าจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตอนที่เราถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ สังเกตม้าไหมครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ถ้าเราอยากได้รูปม้าอยู่ฝั่งขวา แบบที่เราเห็นนะ เดี๋ยวจะมีวิธีการตั้งค่านะครับ ข้อดีของการถ่ายแบบนี้ก็คือ สังเกตตัวนี้ไหมครับ กล่องนมนี่นะ ตอนที่เรามองนะครับ ตัวอักษรมันจะกลับหัว เดี๋ยวลองถ่ายดูนะครับ นี่ครับ ตัวอักษรก็จะเห็นตามที่เราเห็นนะครับทำให้เราอ่านเข้าใจนะครับ แต่ว่ากล่องนมนะครับจากอยู่ฝั่งซ้ายจะมาโชว์ฝั่งขวา การถ่ายแบบนี้เดิมๆจาก Samsung นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายเอกสาร ถ่ายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีตัวอักษรตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าเราจะถ่ายรูปเชลฟี่กับเพื่อน ถ่ายวิวสวยๆที่ตรงตามความเป็นจริงนะครับ ตั้งตามนี้เลยครับ ก็ที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า สังเกตตัวนี้นะครับ บันทึกเชลฟี่ตามตัวอย่าง ติ๊กไปเลยครับ นี่ครับ พอเราติ๊กเสร็จครับ เรามาดูผลต่างนะครับ ดูข้อแตกต่าง เดี๋ยวมาลองถ่ายรูปม้าดูใหม่นะครับ 1 2 3นี่ครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตม้ากับใบหน้าของเรานะครับ ก็จะโชว์ตามแบบที่เราเห็นตามจอที่โชว์นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆ ถ่ายวิวต่างๆนะครับ ที่เหมาะสมสมจริง แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ หรือว่าเราจะโชว์สินค้าสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีตัวอักษรตัวหนังสือ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายดูนะครับ สังเกตไหมครับกล่องนม ตัวอักษรมันจะกลับด้านนะครับ แบบนี้ไม่เหมาะกับการถ่ายวัสดุอุปกรณ์ที่มีตัวหนังสือนะครับ มันจะโชว์ตัวหนังสือกลับด้าน ก็เลือกตั้งค่าได้ตามงานของเรานะครับ เข้าที่การตั้งค่านะครับ บันทึกเชลฟี่ตามตัวอย่างถ้าเราปิดก็คือเป็นเดิมๆจากโรงงาน แต่ถ้าเราเปิดก็คือเราจะไปถ่ายเชลฟี่กับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูสักภาพครับ นี่ครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนจริงทุกอย่างนะครับ ตามที่เราเห็นที่หน้าจอ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องTira Mobileหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ